เรื่องราวที่ผมจะเล่าต่อไปนี้มันอาจทำให้ผู้ฟัง สะเทือนใจหรือไม่ก็สยดสยองไปเลย เรื่องราวมันเกิดขึ้นที่ศาลาแห่งหนึ่ง ในหมู่บ้านชนบทที่ผมอาศัยอยู่ ศาลาแห่งนี้อยู่หน้าหมู่บ้านของผม เป็นศาลารอรถเก่าๆ เสาทุกต้นเริ่มมีปลวกขึ้นตามเสาของศาลา หลังคาที่เป็นสังกะสี จากที่เคยเป็นสีเหลืองสวยสด ก็เริ่มซีด มีสนิมขึ้นเป็นบางจุดตามสังกะสี ที่น่าสังเกตของศาลาแห่งนี้ จะมีศาลเพียงตาอยู่ด้านบนของศาลา ศาลาแห่งนี้จะเป็นแหล่งมั่วสุมของวัยรุ่นในหมู่บ้าน มีมาวันหนึ่งเหตุการณ์ประหลาด ที่ทุกคนในหมู่บ้านไม่คาดคิด ไอ้เอี่ยม มันเป็นนักเลงหัวไม้ หาเรื่องระรานคนในหมู่บ้านและนอกหมู่บ้าน ไอ้เอี่ยม เมาไม่รู้เรื่อง จู่ๆมันก็ไปทำลายศาลเพียงตา ที่อยู่ในศาลารอรถแห่งนี้ จนพังเสียหาย แล้วมันก็พูดอะไรไม่รู้เรื่อง เหมือนคนเสียสติ ผ่านมาอีกวันคนในหมู่บ้านและผมเองได้ข่าวว่าไอ้เอี่ยมตายแล้ว ตรงศาลาที่มันไปทำลายศาลเพียงตานั้นเอง ผมรีบวิ่งเข้าไปดูศพของไอ้เอี่ยม มันโดนสับเละไปครึ่งท่อนล่าง ที่แปลกคือไส้ของไอ้เอี่ยม มันหายไปไหน ในหมู่บ้านก็ลือกันไปต่างๆนานา บางคนก็ว่ามันไปลบหลู่ศาลเพียงตา หรืออาจจะเป็นฝีมือคู่อริ ที่มันไปหาเรื่องเขาก็เป็นได้ มีตาแก่ๆคนหนึ่งชื่อตาเรือง ตาเรือง พยายามบอกกับทุกคนในหมู่บ้านว่า ศาลาแห่งนี้มันชอบกินคน มีวิญญาณสิงอยู่ จนไอ้เอี่ยมไปทำลายศาลที่คนสมัยก่อนทำไว้ มันเลยพ้นจากมนต์สะกด แกพยายามมาบอกทุกคน แต่คนในหมู่บ้านไม่มีใครเชื่อตาเรืองเลยสักคน บางคนก็ว่าตาเรืองเป็นบ้า บางคนก็ว่าตาเรืองสติไม่ดี ผมมานั่งนึกในสิ่งที่เห็นศพไอ้เอี่ยม มันก็คล้ายๆเหมือนโดนอะไร บดขยี้หรือเคี้ยวจนละเอียดจนไปถึงท่อนล่างของมัน มันทำให้ผมสงสัยได้แต่คิดในใจ ว่าใครทำ คนหรือตัวอะไรที่ทำได้สยดสยองขนาดนี้ แต่แล้วเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้น กับคนหลายๆราย มันทำให้เราเริ่มไม่กล้าเข้าใกล้ศาลาแห่งนี้ จนกระทั่งวันหนึ่ง ผมได้เข้าไปในตัวอำเภอเมือง เพื่อไปซื้อของมาทำรายงานส่งอาจารย์ แต่ในระหว่างเดินทางกลับ ดันมีฝนตกอย่างหนัก แบบหนักมากๆ ผมต้องจำใจขับรถหลบฝนเข้าไปในศาลาแห่งนี้ บรรยากาศมันวังเวงบวกกับเสียงฝนที่ตกกระหน่ำกระทบสังกะสีและเสียงฟ้าร้อง จนทำให้ผมตกใจทุกครั้ง เมื่อผมนั่งรอฝนหยุดตกที่ศาลาแห่งนี้ ผมรู้สึกว่า โครงสร้างของศาลา เหมือนมีแรงสั่นสะเทือน อาจเกิดจากเสียงฟ้าร้องจนทำให้สะเทือนไปด้วย แต่เสียงฟ้าร้องก็เงียบไปสักระยะแล้ว แต่ทำไม แรงสั่นสะเทือนยังไม่หายไปอีก จู่ๆผมก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง ตกมาอยู่ด้านหลังของผม เสียงดังคล้ายๆก้อนเนื้อ ผมค่อยๆหันไปดูอย่างช้าๆ พร้อมกลืนน้ำลายอึกใหญ่ๆ ปรากฏว่าสิ่งที่ตกลงมานั้น มันเป็นศพของคน มีแต่ท่อนบน ท่อนล่างหายไป จู่ๆศพมันก็ชักดิ้นชักงอ ผมสะดุ้งทันที อุทานขึ้นว่า เหี้ย อะไรวะเนี่ย ผมมองไปรอบๆศาลาแห่งนี้ คานด้านบนของศาลาค่อยๆโน้มลงเหมือนมันจะพังลงมาใส่ผม เสียงสังกะสีและเสียงไม้หักกระทบกัน ดังขึ้นอย่างแรง ผมจึงรีบวิ่งออกจากศาลานั้นทันที แต่สิ่งที่ไม่คาดคิด ทันใดนั้นเอง เหมือนมีอะไรบางอย่าง มาดึงขาของผม ผมล้มลงทันที เมื่อผมมองไปที่ขาของผม สิ่งที่พันขาผมอยู่คือ มันเป็นเหมือนไส้ของคน ผมพยายามจะแกะมันออก ทำยังไงก็แกะออกไม่ได้ มันพยายามดึงผมไปหาศาลา ผมดิ้นสุดแรงเพื่อเอาชีวิตรอด ยิ่งผมเข้าใกล้มันมากเท่าไหร่ มันยิ่งทำให้ผมสังเกตเห็น อะไรบางอย่างที่อยู่ในศาลาแห่งนี้ ผมเห็นศพทุกศพและไส้คนที่หายไป ผมรู้แล้วว่าไส้ทั้งหมดอยู่ที่ไหน ยิ่งเข้าใกล้มากขึ้นเท่าไหร่ ผมก็รู้สึกว่ามันหิวกระหายมากขึ้นเท่านั้น ตัวอาคารด้านบนของศาลาขยับขึ้นลงคล้ายๆปาก คานด้านบนมีไส้ของศพคนตายเต็มไปหมด มันพร้อมเคี้ยวกลืนเหยื่อของมัน แต่น่ากลัวยิ่งกว่า ที่อยู่บนหลังคาของศาลาคือ คนที่ตายจากศาลาแห่งนี้ พวกมันเกาะอยู่บนหลังคาเต็มไปหมด ผมพยายาม ตะกุยตะกายคว้าอะไรได้เพื่อรั้งตัวเองอยู่ผมก็คว้าหมด แต่ก็ไม่เป็นผล ด้วยแรงกระชากของมัน จู่ๆเหมือนมีอะไรบางอย่าง ดึงผมออกห่างจากศาลาสยองแห่งนี้ เมื่อผมหันไปมองด้านบน คนที่คอผมไว้ มันคือไอ้เอี่ยมนักเลงหัวไม้ ที่ตายเป็นคนแรก มันจับผมโยนไปอีกฝั่งหนึ่งของริมถนน แล้วมันก็โดนศาลากระชากไป ผมทำอะไรไม่ถูก กลัวไปหมดในสิ่งที่เห็น เนื้อตัวเปียกโชกไปด้วยน้ำฝน ที่ตกกระหน่ำ จู่ๆก็มีรถปิกอัพเลี้ยวเข้ามาเห็นผมพอดี ไอ้หนุ่มเป็นไรหรือเปล่า ทำไมมานั่งอยู่ตรงข้างถนนนี้ ผมไม่มีแรงจะพูดผมตัวสั่น ไข้ขึ้นสูง ความกลัวครอบงำผม เช้าวันต่อมาเมื่อพ่อของผมไปเอารถของผมที่ศาลาที่เกิดเรื่อง ปรากฏว่ารถมอเตอร์ไซค์ของผม พังและไม่มีชิ้นดีเหมือนมีอะไรบางอย่าง บีบอัดรถของผมอย่างรุนแรง ทำคนในหมู่บ้านงงไปตามๆกัน ผมได้นอนรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลจนหายดีแล้ว ผมตั้งใจจะบวชให้กับไอ้เอี่ยมจิโกประจำหมู่บ้าน มีคนหลายคน มาถามผมว่า บวชให้ใคร ผมได้แค่ยิ้ม แต่จริงๆแล้วผมอุทิศบุญกุศลให้กับไอ้เอี่ยมคนที่ช่วยชีวิตผมไว้ในวันนั้น เรื่องราวที่เกิดกับผม ไม่มีใครอธิบายบอกได้เลยว่าเกิดจากอะไร แม้กระทั่งศาลเพียงตา ที่อยู่บนศาลาก็ไม่มีใครรู้ ว่าใครเป็นคนทำ ผ่านไปได้ไม่นานศาลาแห่งนี้ ก็โดนรื้อถอนออกไป หลังจากนั้นไม่เคยมีเรื่องแปลกๆ ในหมู่บ้านของผมอีกเลย ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบเรื่องราวลึกลับและความสยอง เรายินดีต้อนรับเพื่อนๆสู่โลกของเรา กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา เราจะสอดแสวงหาเรื่องราวหลอนๆมาฝากเพื่อนๆ ติดตามได้เลยครับ